คลิปนี้นะครับไหนๆเราก็เกริ่นในเรื่องของปุ่มกันมาพอสมควรแล้ว เราก็มาดูต่อกันไปเลยนะครับว่ามาตรฐานคุณสมบัติของปุ่มในการกำหนดมีอะไรบ้างนะครับ ใน EP นี้เราก็จะมาแนะนำให้ดูกัน โดยก็เช่นเดิมนะครับ อันดับแรกเราก็ก๊อปของ EP ที่แล้วมาคำสั่งทั้งหมด แล้วก็มาขึ้น record ใหม่ อันนี้ผมจะให้ชื่อว่า คุณสมบัติ button โอเค จากนั้นเราก็ paste คำสั่งจาก EP ที่แล้วลงมา ก่อนอื่นผมขอตัดในเรื่องของ Quick Access Toolbar ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปและดูแล้วงง ก็ delete ทิ้งไปก่อน อันนี้จะยกเลิกไปก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของ Group ด้วย จะตัด Group ของชั้น 2 ทิ้งไปก่อน แล้วก็ตัด delete จะเหลือแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูคุณสมบัติของปุ่มหลักๆว่ามีอะไรกันบ้าง โอเค ปิดฟอร์มลงไปแล้วก็มาที่ Database Tools Compact and Repair Database โอเคแล้วก็คลิกขวาเลือกที่ Design View ไปที่ Property ของฟอร์มนะครับ Other เปลี่ยนจาก Group เป็นคุณสมบัติ Button ที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมา ก็รัน นี้ก็จะเหลือเพียง Group เดียวก็คือ Group ของชั้น 1 ตัวนี้ แล้วก็ข้างในก็มี 5 ปุ่ม ก็คือ 5 button นี้ โอเค คราวนี้ผมขอตัวอย่างก็จะทำ button เดียวก็พอนะครับ ก็ delete 4 button ที่เหลือทิ้งไป ในเรื่องของ button คุณสมบัติของปุ่มนอกจากการกำหนด ID แล้วว่าจะให้ดึงปุ่มมาตรฐานอะไรจากในโปรแกรม Microsoft Access ขึ้นมาใช้งาน ซึ่งเป็นปุ่มที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นมาตรฐาน เรายังสามารถกำหนดปุ่มได้เองด้วย โดยการใช้คำสั่งนะครับเดี๋ยวผมทำปุ่มใหม่นะครับ ก็ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็เปิดแท็กนะครับ เข้าไปในแท็กเขียนคำสั่ง button เหมือนกัน แล้วก็วรรคจากอันแรกถ้าเราต้องการดึงปุ่มมาตรฐานที่มีอยู่ในตัว Microsoft Office เราก็ใช้คำสั่ง id mso อย่างนี้ แต่คราวนี้ถ้าเป็นปุ่มที่เราจะสร้างขึ้นมาเอง เราใช้แค่คำสั่ง id แล้วก็เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote ตามด้วยชื่อ id ที่เรากำหนดเองนะครับ แต่จะต้องไม่ซ้ำกับปุ่มอื่น ในที่นี้ผมให้เป็น my button แล้วกันนะครับ 1 เอาเป็นอะไรประมาณของฉันของฉันนี่ไปก่อนนะครับ จะได้จำง่ายว่า ถ้าเป็นของฉันแสดงว่าเราสร้างขึ้นมาเอง จากนั้นออกไปจาก double quote วรรคนอกจากการสร้างปุ่มแล้วเราสามารถกำหนด label นะครับ ก็คือชื่อของปุ่ม ก็โดยใช้คำสั่ง label เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote อันนี้ก็ใช้เป็นมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับว่าปุ่มของฉัน 1 โอเค จะได้จำได้ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับปุ่มมาตรฐานของ Microsoft ที่เราดึงขึ้นมาอย่างอันนี้คือปุ่ม File Open Database ซึ่งเป็นปุ่มนี้ ทุกครั้งที่เราดึงขึ้นมาก็จะใช้ชื่อว่า Open ถูกไหมครับ แต่คราวนี้ถ้าเราต้องการอยากจะเปลี่ยนชื่อ เราไม่ต้องการคำว่า Open เราก็สามารถกำหนดชื่อเองได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้คำสั่ง label เช่นเดียวกันวรรคแล้วก็ตามด้วย label เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote อันนี้ผมจะลองใช้ชื่อภาษาไทยดูนะครับ เช่น เปิดไฟล์ ประมาณนี้ โอเค คราวนี้ตรงนี้ หลังจากจบคำสั่งเราต้องมี slash ด้วย โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก็ปิดลงไปนะครับ save database 2 compact and repair database เปิดฟอร์มขึ้นมา นี่นะครับ จากคำว่า open ก็จะกลายเป็นคำว่าเปิดไฟล์ตามคำสั่ง label เรา ส่วนปุ่มที่ 2 ที่เรากำหนดขึ้นมาเองก็คือ my button 1 label ก็คือปุ่มของฉัน 1 ก็จะแสดงปุ่มของฉัน 1 ขึ้นมา คราวนี้ปุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเองก็จะไม่มีตัวไอคอนนะครับ เพราะเราไม่ได้กำหนดว่าตัวไอคอนเป็นรูปอะไร ซึ่งมันก็ทำได้ 2 ลักษณะนะครับ คือการดึงไอคอนมาตรฐานจากปุ่มต่างๆ ที่มีอยู่ในตัวปุ่มของ Microsoft Office ขึ้นมาใช้ หรือจะเป็นการดึงจากรูปภาพที่เรามีเอามาใช้งานเองก็ได้ แต่ตอนนี้ขั้นพื้นฐานผมจะให้ดึงจากไอคอนมาตรฐานที่มีอยู่ใน Microsoft Office ขึ้นมาใช้งานกันก่อน โดยอย่างที่บอกไปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับว่าเราสามารถเลือกดูไอคอนมาตรฐานต่างๆ ของตัวไอคอน Microsoft Office ได้จากการโหลดไฟล์ Word ตัวนี้มานะครับ ชื่อ Office 2010 Icon Gallery .docx จากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์ อันนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ใน EP ที่แล้วไว้แล้วนะครับ ก็ไปสามารถโหลดกันได้สำหรับคนที่เพิ่งมาดูใน EP นี้เป็น EP แรก จากนั้นก็เข้าไปที่ image MSO 0 แล้วก็ 1 ตัวไหนก็ได้นะครับ เลือกมาตัวหนึ่ง หรือจะดูทั้ง 2 ตัวก็ได้ถ้าเกิดไม่ถูกใจ แต่มันจะมีไอคอนที่ซ้ำๆกันอยู่นะครับ จากนั้นเราก็เลือกรูปไอคอนที่เราต้องการจะมาแสดงเป็นปุ่ม นี่คือในกรณีที่เราไม่อยากทำรูปเองนะครับสมมติผมอยากได้ตัว Color Menu เนี่ยครับ เพราะว่ามันมีสีสันดีแล้วก็ชื่อสะกดง่ายดี สมมติผมต้องการไอคอนตัวนี้ ผมก็จำชื่อไว้นะครับ Color Menu ตัวใหญ่ตัวเล็กมีผลนะครับ ต้องเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ C ตัวใหญ่กับ M ตัวใหญ่ แล้วก็ติดกัน โอเค เราก็มาเขียนเพิ่มนะครับ จะต่อท้ายตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะตรงนี้ก็ได้ อย่างในนี้ผมอยากให้คำสั่ง label เป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันจะได้ดูง่าย ผมก็มาแทรกตรงนี้ก็ได้นะครับ ในการเสริมรูปเข้าไปในตัว button ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ก็ใช้คำสั่ง image m so m ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote แล้วก็ color menu C ตัวใหญ่กับ M ตัวใหญ่นะครับ เสร็จแล้วออกมาจาก double quote แล้วก็วรรคจะประมาณนี้ คราวนี้ก็ปิดทำเหมือนเดิมนะครับ Database Tools ไปที่ Compact and Repair Database เปิดขึ้นมาใหม่ นี่นะครับ เราก็จะได้ไอคอนของปุ่มขึ้นมา ก็คือปุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเอง ปุ่มของชั้น 1 จากนั้นถ้าเราอยากกำหนดไซส์นะครับ ให้ปุ่มเป็นตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวเล็กแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่ง size นะครับ size ตัวเล็กเท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote แล้วก็ใช้คำว่า large ส่วน default ก็คือ normal มันจะได้ 2 ขนาดนะครับสำหรับปุ่มบน ribbon menu ก็คือไม่ normal ก็ large อันนี้ผมจะทำ2อันเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ เป็น size เท่ากับ large อย่างนี้นะครับ ก็ลองปิดไปดู Database Tool Compact and Repair Database เปิดฟอร์ม นี่นะครับ ก็จะกลายเป็นปุ่มใหญ่ ลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าเราต้องการปุ่มใหญ่ตัวหนึ่งปุ่มเล็กตัวหนึ่งก็เป็น normal หรือไม่ต้องเขียนคำสั่ง size ลงไปก็ default จะเป็น normal อยู่แล้วนะครับ หรือจะใส่ก็ได้ normal อย่างนี้ ปิด เปิดใหม่ นี่นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเล็กตัวหนึ่ง ปุ่มใหญ่ตัวหนึ่ง อะไรประมาณนี้ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีเรื่องของ Screen Tip นะครับ อย่างเช่น ในกรณีที่เราเอาเมาส์ไปวางบนปุ่ม ก็จะมีคล้ายๆ pop up ขึ้นมานะครับ โชว์ว่า Open ก็กด Ctrl บวก O ก็หมายถึงโชว์คีย์ลัดขึ้นมาได้ แต่คราวนี้เราไม่อยากจะใช้ Screen Tip แบบนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ หรือปุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเอง ถ้าไม่ได้กำหนดมันก็จะโชว์คำว่าปุ่มของชั้น 1 เหมือนกับชื่อปุ่มขึ้นมา อันนี้แล้วแต่เวอร์ชันด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น Access เวอร์ชันต่ำกว่า 2019 มันจะเป็นยังไง แต่ลักษณะมันก็จะประมาณนี้ คราวนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน เราก็สามารถใช้คำสั่งต่อกันมาเลยนะครับ แต่ละคำสั่งต้องวรรคก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง screen tip เท่ากับ แล้วก็ double quote double quote เข้าไปใน double quote ตามด้วยข้อความ เช่นเมื่อกี้ พอเราเอาเมาส์ไปวางบนปุ่มจะขึ้นคำว่า Open เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นคำว่าเปิดไฟล์ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เขียนลงไปได้ เปิดไฟล์ใหม่ โอเค เรามาลองดู ปิดแล้วก็ Database Tool Compact and Repair Database รันใหม่นะครับ คราวนี้เราก็เมาส์ไปวางบนปุ่ม ก็จะขึ้นคำว่าเปิดไฟล์ใหม่แทน ปุ่มนี้ก็เช่นกันนะครับ Screen Tip เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote สมมติผมจะใช้ Screen Tip ข้อความว่า ปุ่มสร้างเอง ก็สามารถทำได้เหมือนกัน คราวนี้ยังไม่หมดนะครับ นอกจาก Screen Tip แล้วยังมีคำสั่งที่จะขยายอีกก็คือ Super Tip อันนี้จะเป็นคำสั่ง เป็น Pop up เหมือนกันนะครับ แต่จะอยู่บรรทัดล่าง ขยายอีกทีว่าปุ่มนี้เราสามารถอธิบายได้ว่ามันใช้สำหรับทำอะไรได้นะครับ อย่างเช่น ก็เขียนเพิ่มเข้าไปอีกว่า super tip เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote แล้วก็ใช้สำหรับเปิดไฟล์ blah blah อะไรก็ได้นะครับ ก็อธิบายไป เพื่อผู้ใช้งานเวลาเอาเมาส์ไปชี้บนปุ่มจะได้อ่านได้ว่าปุ่มนี้มันใช้ทำอะไรสำหรับการกำหนดเองอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน Super Tip เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote ผมให้เป็นจุดๆๆแล้วกัน งั้นเดี๋ยวมันจะเกินบรรทัด เดี๋ยวจะมองดูยากนะครับ ประมาณนี้ก็ลองปิดไป แล้วก็ database tools compact and repair database run เราเมาส์ชี้ไป นี่นะครับ โดย Screen Tip จะเป็นตัวอักษรตัวหนา ส่วน Super Tip จะเป็นคำอธิบายของปุ่มอีกทีหนึ่ง อันนี้จะใช้เป็นตัวอักษรตัวธรรมดานะครับ ปุ่มที่เราสร้างเองก็เหมือนกัน ก็จะเป็นปุ่มสร้างเองก็คือตัวนี้ แล้วก็ Super Tip ก็จะเป็นจุด 3 จุด ก็ประมาณนี้ ก็เป็นคุณสมบัติหลักๆนะครับ เบื้องต้นสำหรับการกำหนด property ต่างๆของ Object ซึ่งใช้ได้หลายตัวนะครับ ไม่ใช่กับ button เพียงอย่างเดียวกับ Object ตัวอื่น ซึ่งผมจะอธิบายต่อไปก็ใช้รูปแบบประมาณนี้ได้นะครับ โดยนอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของ tag อีก เช่น เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเลยบรรทัด แต่จริงๆเลยบรรทัดไปอย่างนี้ได้นะครับ เช่น มันจะมีเรื่องของ tag เท่ากับ double quote double quote เราสามารถใส่ข้อความหรือชื่อไฟล์ อย่างสมมุติว่าเราต้องการจะใช้ไอคอนจากภายนอก เราอาจจะใส่ชื่อไฟล์รูปไอคอนไว้ในแท็กก็ได้ แล้วเดี๋ยวเวลาเราเขียนโค้ดบน VBA เราก็มาดึงชื่อไฟล์จาก property tag เพื่อเป็นการอ้างว่าปุ่มตัวนี้เราจะใช้ไฟล์ชื่ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผม อย่างสมมติผมใช้คำว่า popcorn คือผมจะดึงจุด gif ไฟล์ชื่อ popcorn.gif จากภายนอกมาใช้แสดงไอคอนบนปุ่มนี้แทน ไอคอนตัวนี้ ผมก็จะเขียนลงไปในแท็กนี้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาผมเขียนโค้ดที่จะดึงไฟล์ผมก็ไม่จำเป็นต้องเขียน popcorn ตัวนี้แล้ว ผมก็ดึง property ของ button ตัวนี้ที่อยู่ในแท็กขึ้นไปใช้งาน ก็จะปรากฏคำว่า popcorn.gif ขึ้นมาเอง อะไรประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้ตรงนี้จะเลยบรรทัดไปหน่อย อันนี้เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ ให้มันดูclean clean ง่ายๆก่อนนะครับ แต่ตัวแท็กตัวนี้จะไม่มีผลนะครับในการแสดงตรงนี้ จะไม่มีผลอะไรเลย ลองปิดไปแล้วเปิดใหม่ นี่นะครับ อันนี้ผมลบ screen tip ของปุ่มนี้ออกไปแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ยังอยู่ ส่วนตัวแท็กตัวนี้ก็จะเก็บค่า popcorn.gif ไว้ เพื่อใช้ใน EP ต่อไปนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายว่าการดึงรูปจากภายนอกมาทำเป็นไอคอนจะทำยังไง แล้วก็ลักษณะของปุ่มต่างๆ จะเป็นยังไง ไว้ติดตามใน EP ต่อๆไปนะครับ ว่าผมจะแนะนำการสร้าง Ribbon Menu เรื่องอะไรต่อไป ซึ่งเมื่อลงลึกลงไปจะเริ่มค่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปจะมีเรื่องของการเขียนโค้ด VBA เข้ามาเกี่ยวข้องใช้งานร่วมกันด้วยนะครับ อย่างเช่นในปุ่มอย่างนี้เนี่ยเราสร้างปุ่มได้ก็จริง แต่เมื่อเวลาเรากดลงไป ยังไม่สามารถใช้งานได้ เราต้องเขียนโค้ดนะครับว่าจะให้มันใช้งานทำอะไรด้วย VBA ซึ่งจะมาใช้ร่วมกับภาษา XML ในนี้นะครับ ก็เลยต้องค่อยๆ ปูพื้นฐานทำความเข้าใจกันไปก่อนนะครับว่าลักษณะพื้นฐาน basic ของการเขียน XML เพื่อสร้าง Ribbon Menu หลักๆ แล้วมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะไปเชื่อมต่อกับ VBA ยังไง ยังไงก็ฝาก Subscribe ติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ